ตกลงได้เลิกเห็นว่าได้เลิกแล้ว
ได้เลิกแล้วแล้วเฉลยเฉลยได้หรือยัง เต๋อให้เต๋อให้แบบแง้มๆได้หรือยัง
ก็ปลายปีนี้ค่ะปลายปีนี้
เพราะตอนนี้คนแบบเออรอแบบวันไหน
อ๋อ รอลุ้นใช่ไหม
ใช่ทราบว่าภายในปีนี้แต่ว่าทุกคนแบบเอ้ยวันไหนคะอะไร
ยัง ยังอยากให้ลุ้นกันต่อไปยังอยากให้ลุ้นกันต่อไป ก็ตื่นเต้น
ตอนนี้คือเต๋อเต๋อยังไม่สะดวกให้บอกใช่ไหมคะหรือยังไง
คือไม่ใช่ไม่สะดวกค่ะแต่ว่ากลัวว่ามันแบบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบ
มีหลายเหตุการณ์
ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนไหม
เข้ามาเลย
เอออ่ะจริงจริงพฤศจิกานี้มันทันมันก็เตรียมงานทันไหมคะ
สิ
ว่าว่า
พฤติการนี้เตรียมงานทันไหม เราเตรียมทันล่ะค่ะแต่ว่าเราก็แค่ไม่รู้ว่ามันจะ
ครับ
มีอะไรเป็นอ่า
ใช่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ
ใช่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 
อ่ะเป็นเป็นไงบ้างความรู้สึกได้เป็นบ่าวสาวแล้วค่ะ
ก็ตื่นเต้นครับดีใจก็เป็นเหมือนอะไรที่เฝ้ารออะไรอย่างเงี้ยเฝ้ารอที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน
เออเอาใหม่แล้วครับ
พี่เต๋ออ้วนขึ้น
ใช่นี่เรื่องจริง
อ้าวเต๋อทำไมว่า ทำ
ทำไมครับความสุขมันล้นเหรอคะ
ก็ดีนะ
เออความร้อน
ความสุขมันล้นออกจากพุงแล้ว
ก็ดีนะมันดูมีน้ำมีนวลอ่ะ
กินดีอยู่ดี
ใช่ไหมพี่แม่
หรือว่าใหม่ดูแลดี
ใช่ดูแลดีครับ
อ้าวต้องถามว่าใหม่ชอบแบบมีน้ำมีนวลหรือว่าชอบแบบผอม
อุ้ย
ไม่ชอบทรงเสีย
<laughs>
อ๋อ
ฮะ
อ๋อก็เลยก็เลยสูงมีน้องเดีย
ๆ หรอ
มีแบบนี้เหรอใหม่
จะได้ไม่แย่งเขาไงอ่ะ
ตอนนี้มันจะเลยตรงเสียไปแล้วสิ
เออทรงอะไรอ่ะ
มันจะเป็นตรงลุงแล้วอ่ะ
ทรงลุงน่ารัก
ใหม่รู้สึกไงบ้างที่แบบเป็นใส่ชุดเจ้าสาวรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ใหม่ได้ ใหม่ได้ไปลองแล้วนะ
โอ้ยเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ใหม่ใหม่ก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วใหม่อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลยว่ามันมันเป็นชุดจากแบรนด์อะไรอะไรเงี้ยใหม่อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ใหม่อะตกใจมากที่พี่เต๋อกรี๊ดแรงกว่าใหม่ ใช่คือเปิดห้องไปแล้วก็มีชุดเจ้าสาวอยู่แต่พี่เต๋อกรี๊ดดังมากใหม่ก็ตกใจว่าทำไม
ตื่นเต้นอ่ะ
คือเขาอยากใส่
ไม่ใช่ตื่นเต้นครับ
ไม่งงมากแต่พี่กรี๊ดหนักมากเนาะวันนั้นอะ
เออแต่มันสวยมากมันสวยมากหรอคะหรือว่าแบบ
สวยมันสวย
มันมีกล้อง behind the scene เก็บรูปใช่ไหมคะหนูบอกพี่เต๋อหนูต้องกรี๊ดตอนนี้หนูต้องกรี๊ด
เออ
พี่เต๋อกรี๊ดแรงมากพี่เต๋อ
อ่ะเป็นไงบ้าง
ก็นั่งเขานั่งมองตาเยิ้มเลยค่ะนั่งมอง
ที่ที่เต๋อกรีดเพราะอะไรอ่ะเอาความรู้สึกแบบจริงๆเลยว่าที่กรีดเพราะอะไรคะ
ใจ
มันเหมือนมัน มันก็ดีใจแหละครับมันก็ตื่นเต้นแบบ มันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเหมือนงานงานแต่งของเราอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็นึกภาพเขาในชุดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ
แสดง
เออรู้สึกแบบตื่นเต้นดีใจก็เลยกรี๊ด
แสดงว่า แสดงว่าถ้าใหม่ใส่คือต้องสวยมากใช่ไหมเต๋อต้องตะลึงเลย
จริงๆเขาใส่อะไรก็สวยแต่ว่าวันนั้นเขาจะสวยเป็นพิเศษ
โอ้ยแต่นึกไม่ออกว่าใหม่สวยจริงๆทุกชุดอ่ะแล้วงานแต่งจะสวยขนาดไหน
รอดูพี่เต๋อร้องไห้ โอ้ยพี่แจ๊ค หรืออาจจะแบบพลิกพลิกเลยก็คือเฉยๆ
อ่าสวยสวยกี่ชุดคะอ่ะตอนที่เรา
เอาฮาเอาฮาไปเลยอะไรเงี้ยไม่
กี่ชุดใหม่ครับ
ได้
ชุดเอ่อ ถ้าวันงานสองชุดค่ะ
โอ้ย
ถ้าวันงานแค่สองชุดเพราะว่า เราเรียบง่ายนะ
ใช่เราอยากแบบเหมือนแบบ
รักเนาะ
สบายๆอะไรเงี้ย ไม่อยากไม่อยากจะเหมือนเป็นวันที่ควรจะมีความสุขเราไม่อยากจะแบบเหนื่อยกัน
แต่ว่า after party
กับกับชุดนี้คือเราแบบทุ่มขนาดไหนแบบเป็นหลักล้านเลยไหมชุดเรา
โอ้ย
อุ่มไหมอุ่มไหม
พูดว่าประเมินค่าไม่ได้
อ่า
เพราะว่ามันมันมันคือ
อ่า
เป็น
ใช่ใช่
ต้องรอดูว่าจากไหน
เป็น เป็นแบรนด์ไทยหรือแบรนด์นอกคะ
ต้องต้องรอดูว่าจากไหนเลยค่ะ
ต้องรอดูต้องรอดู
ใช่เพราะว่าเป็นแบบ เป็นมันของขวัญในชีวิตของเราเป็นของขวัญงานแต่งของเรา
ต้องรอดูครับต้องรอดู
ไอ้ที่มันที่ไงที่ได้เป็นแบบสามีภรรยารู้สึกไงบ้างไหมคะ
ฉันจะพูดหมด
คนนี้
เออ
แล้ว
คนเนี้ย คนเนี้ยจี้จี้ไปจี้มาก็จะพูด
อาจจะหลุดนะเนาะ
ใช่ ครับ
ที่อยู่ด้านนี้เหรอ
ครับ ต้องรอดูครับต้องรอดูครับ
เออ
เพราะว่าพี่บาบาเขาไม่ค่อยมาเขาเก่งมาก
เซอร์เซอร์ไพรส์เยอะไหมคะเซอร์ไพรส์เยอะไหม
ใช่
อุ้ยส่งใครเยอะมาก
เซอร์ไพรส์เยอะเซอร์ไพรส์เยอะครับ
หรอ
มีเกสที่หนู
ครับเซอร์ไพรส์เยอะครับ
ใช่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มจะเริ่มแล้วโอเค
เอาโป๊ะละ
แล้วแล้วงานเราเป็นธีมอะไรยังไงครับมีมีมีคิดคิดไว้หรือยัง
ครับ ต้องรอดูครับต้องรอดูต้องรอดูครับ
อ่า แต่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
สีขาว
อ่ะเริ่มไปละ
ผมมันคงจะไม่แดงหรอกมั้ง
โอ้โห
งานแต่ง ครับ
แล้วแล้วงานเคลียร์ได้แล้วเนาะเรียบร้อยแบบว่าการ
ก็ ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะออกมาดีครับคิดว่าน่าจะได้ครับคิดว่า
ตอนนี้งานเตรียมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ขอให้ ขอให้ไม่เปลี่ยนวันขอให้เลิกยังโอเคอยู่
ครับ ครับ
ขอให้มันพอดีเด้
ตอนนี้เตรียม เตรียมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอกาส กี่เปอร์เซ็นต์ละ ความพร้อมไอ้ความที่เสร็จไปที่เสร็จแล้ว
มัน มันเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แต่ก็แต่ก็ถือว่าพร้อมแล้วครับก็ค่อนข้างพร้อม
ปัจจัยที่จะทำให้เปลี่ยนวันคืออะไรคะเพราะว่าใหม่ดูกังวลเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะหลายเราไม่รู้ว่าอะไร
มันเราไม่มีทางรู้ครับก็เลย
อะไรมันจะเซอร์ไพรส์ขึ้นมา
เออมันก็เราก็ เราได้แค่ว่าตั้งความหวังว่าเออมันมันน่าจะเป็นวันนั้นเป็นวันของเรา แต่ว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอาจจะมีแบบอุบิเหตุอะไรต่างๆที่ทำให้ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ก็ concern ล่วงหน้าไว้ก่อน
มีชุดแผนสำรองไหมครับ
แต่
นะครับ
ต้องเรื่องมีชุดแผนสำรอง
มีมีสามีสำรองเอาไว้
ครับ
ใครอ่ะ
ไม่หรอ
เอาแล้ว
แผนนี้ไม่เห็นรู้เลย
บ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้ว
มีสามีสำรอง
ครับ
เซอร์ไพรส์
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้คือเซอร์ไพรส์จริง
เออ
อ่ะแต่ว่า
แสดงว่าเราก็ไม่ได้เตรียมแผนสองไว้หรือว่ายังไง
ก็ คือยังไงก็ตามนะครับมันก็คู่ของเราก็เป็นคนนี้อยู่แล้วแล้วงานต่อให้มันจะเกิดขึ้นวันไหนสุดท้ายมันก็มันจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของเราสองคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลย
อ่า
มันไม่ใช่คำว่าแผนสำรองครับเพียงแค่ว่าวันนั้นเกิดขึ้นตามวันที่เรากำหนดไว้แค่นั้น
ค่ะ
แต่ก็เรียกว่าพร้อมแต่งทุกวันน่ะเนาะถ้าสมมติว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะพร้อมแต่งทุกวันพร้อมแต่งได้ทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วว่าพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ได้เลย
ทุกวัน ทุกวันก็มีความสุขทุกวันเนี่ยเย็นนี้คืนนี้เดี๋ยวก็ได้เลย
ได้เลย
มันพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่น
น้องใหม่แซวหน่อย
เราเป็นผู้หญิงนะ
เออพูดเล่นพูดเล่น
แหวน น้องใหม่แซวหน่อยแหวนหนูต้องใส่ล็อกไว้เลยเหรอมันใหญ่มากอ่ะพี่เห็นมันมันล็อกแบบ
ครับ
ล็อกหนักกว่าเดิมเพราะว่า
เออมันมีอะไรล็อกเลย
หนูมี อีกวงหนึ่งล็อกเอาไว้
ครับ
เออ
แล้วมันเพื่อการหล่นอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวให้มันรัดแน่นๆเพื่อการหล่น
ให้มันกระชับ
ชอบอ่ะชอบมอง
ครับ
อันนี้เต๋อสบายใจแล้วใช่ไหมพอเราแบบล็อกแน่นหนาแล้วแบบ
ไม่ค่ะเขามาด้วย
เอาเข้ามาด้วย
ใช่
เป้าแหวน มาเป้าแหวนไม่ได้มาหาเราแต่มาเป้าแหวน
My precious My precious
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะ